โนรู้ไหมว่าสิ่งที่ฮุกทำมันผิด หนูรู้มาตลอดใช่ไหมลูก หนูดูตัวอย่างเขาไว้นะลูก เวลาเขาทำผิดอ่ะเขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้ตัวลูก ฮุก ฮุกครับ ฮุกรู้ตัวไหมลูก ฮุกครับ นี่เขาเรียกว่ารองเท้าสำหรับของคุณพ่อ คุณแม่ พี่ป้านาอาที่เขาอยู่ในบ้านที่เป็นมนุษย์เข้าใจไหมลูก มันไม่ได้มีไว้ให้หมาคาบเล่นนะลูก ไม่ว่ามันอยู่ที่ไหน เราสังเกตมาตลอดเลยว่าเธอหาเจอตลอด เราสงสัย เราทึ่งในความพยายามของเธอ เพราะว่าเราก็แอบแล้ว ไม่เคยมีใครหาเจอ เธอหาเจอได้ยังไงอ่ะ ไม่ทำอีกได้ไหมครับ เนาะเราขอเก็บที่เดิมไม่ครับ หยุดฮุกครับ เห็นไหม มันตีได้นะ เห็นไหม มันต้องอยู่ตรงนั้นหยุดฮุกฮุก มันจะต้องอยู่ตรงนั้น เอาสิ ไม่ว่าฮุกจะทำยังไงป้าก็จะวางอยู่ที่เดิมทำยังไงก็ได้ให้ฮุกไม่คาบ มันต้องวางอยู่ตรงนั้น ฮุกห้ามคาบ เข้าใจหรือยัง ฮุก ห้ามคาบ เอาของเล่น ถ้าเกิดว่ามีขนมก็ให้ก็เนี่ยดีมากที่ไม่คาบ เก่งมากเก่งมาก กินขนมลมไปก่อนเก่งมากที่ไม่คาบ ไหนลองเดินไปตรงนู้นซิจะคาบไปหรือเปล่า เดินไปซิยังอยากได้อยู่หรือเปล่า รองเท้าคู่นั้น รองเท้าคู่เก่าของเรา ยังอยากได้ไหมฮะ อยากได้อยู่หรือเปล่า ไม่แล้วเนาะ จบแล้วเนาะ รองเท้าไม่เอาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะไม่มีคำว่าฮุกคาบรองเท้ามาเล่นอีกต่อไปแล้ว ฮุกเข้าใจแล้วเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วไปที่อื่นได้ จบคลาสเรียนวันนี้ คลาสหยุดคาบรองเท้า Thank you.